สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพาณิชย์ จันทจรนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยสำคัญต่อการดูแลเด็กปฐมวัย ซึ่งการที่เรานะคะจะสร้างเด็กคนคนหนึ่งขึ้นมาให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ผู้เรียนนะคะจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัจจัยด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะพัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะ จะเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยที่กำหนดมาจากสุขภาพของมารดาและเด็กนะคะ ซึ่งภาวะสุขภาพของมารดาเนี่ยจะได้แก่อายุของมารดาที่ตั้งครรภ์นะคะ การฝากครรภ์ อายุครรภ์เมื่อฝากครรภ์ โรคประจำตัวของมารดา ภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะคะ เช่นการมีภาวะติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์ การได้รับประทานยาที่เหมาะสม หรือการเข้าโรงเรียนพ่อแม่นะคะถัดมานะคะก็คือจะเป็นสุขภาสุขภาวะของเด็กนะคะ ได้แก่อายุครรภ์ของมารดาเมื่อคลอดนะคะ น้ำหนักแรกคลอด ภาวะแทรกซ้อนหลังคลอด โรคประจำตัวต่างๆนะคะ แล้วก็ปัจจัยการเจ็บป่วยหลังคลอดนะคะ การกินนมแม่ สุขภาวะช่องปากและภาวะโภชนาการต่างๆ ซึ่งตรงนี้นะคะ ทั้งสุขภาพของมารดาในช่วงตั้งครรภ์และสุขภาพเด็กเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในเพื่อส่งผลต่อพัฒนาการทางด้านร่างกาย อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเช่นกันก็คือปัจจัยทางพันธุกรรมนะคะ เป็นปัจจัยที่กำหนดขอบเขตลักษณะและขีดความสามารถของเด็กหนึ่งหนึ่งคนไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายและจิตใจ โดยผ่านขบวนการถ่ายทอดทางยีนนะคะที่มาจากบรรพบุรุษบรรพบุรุษนะคะ ซึ่งปัจจัยทางพันธุกรรมนี้นะคะก็จะเป็นตัวกำหนดลักษณะทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นรูปร่างขนาดความสูงน้ำหนักสัดส่วนร่างกายต่างๆ รวมไปถึงวุฒิภาวะอารมณ์ของเด็กด้วยนะคะ แล้วก็กำหนดเพศกำหนดชนิดของกลุ่มเลือดต่างๆนะคะ ซึ่งปัจจัยนี้นะคะเราสามารถประเมินได้จากน้ำหนักส่วนสูงเส้นรอบอกอายุกระดูกของเด็กนะคะ โดยพิจารณานะคะเปรียบเทียบตามเกณฑ์ตามวัย พัฒนาสมรรถภาพทางร่างกายที่เป็นปัจจัยทางชีวภาพอื่นๆนะคะ เพื่อเพื่อเมื่อเราได้รับรู้ถึงการประเมินพัฒนาการเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเตรียมพร้อมให้เด็กช่วยเหลือตัวเองและเรียนรู้ด้านต่างๆให้มีประสบการณ์ด้านอื่นๆถัดไปได้ด้วยค่ะ ด้านที่สองนะคะ ความเข้าใจทางด้านจิตใจและอารมณ์นะคะ ตั้งแต่แรกเกิดเด็กแต่ละคนจะมีลักษณะพื้นฐานทางอารมณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวติดมานะคะ ทำให้เด็กมีการแสดงออกทางอารมณ์และพฤติกรรมที่แตกต่างกันนะคะ นอกจากปัจจัยทางชีวภาพหรือทางพันธุกรรมและที่กำหนดจิตทางด้านจิตใจและอารมณ์แล้วนะคะ งานวิจัยอื่นๆยังแสดงให้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอิทธิพลต่อพื้นฐานทางอารมณ์ของเด็กด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะพื้นฐานทางอารมณ์ที่มีผลต่อลักษณะพฤติกรรมการแสดงออก การเข้าสังคม และการตอบสนองทางอารมณ์นะคะ ในช่วงแรกนะคะ ในชีวิตของเด็กเนี่ยมักจะขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมและประสบการณ์จากครอบครัวผู้ใกล้ชิดผู้เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทำให้มีความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกคนอื่น และเข้าใจความรู้สึกของตนเองนะคะ โดยในเด็กพบว่ามีห้าลักษณะเด่นนะคะ ที่แสดงออกทางอารมณ์ได้แก่ ความสนใจ ความประหลาดใจ สนุกสนานพึงพอใจ ความโกรธ และความกลัวนะคะ เมื่อเด็กโตขึ้นนะคะ หรือเด็กที่อยู่ในช่วงปฐมวัยเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแสดงออกทางอารมณ์ที่ชัดเจนมากขึ้น เด็กก็จะได้เรียนรู้และตอบสนอง และเริ่มการเรียนรู้ควบคุมของอารมณ์ของตัวเอง การใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะคะ การที่เด็กหนึ่งคนนะคะจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพได้ การที่จะมีสมองหรือการที่มีปัญญาอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอนะคะ จะต้องมีอารมณ์ที่สมดุลกับในร่างกายของเขานั้นๆด้วยนะคะ และมีทักษะการเข้าสังคมที่มีความเหมาะสม มีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะ การส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ของเด็กในวัยนี้จึงมีความสำคัญมากและมีผลต่อวัยต่อถัดไปด้วยค่ะ ปัจจัยทางด้านครอบครัวนะคะ ปัจจัยทางด้านครอบครัวนะคะ ได้แก่อายุ อาชีพ และการศึกษาของมารดานะคะ ลักษณะความสำคัญของบิดาและมารดา พฤติกรรมการเลี้ยงดูเด็กและสุขภาพจิตของผู้เลี้ยง รวมไปถึงรายได้ของครอบครัวและสิ่งแวดล้อมภายในบ้านด้วย ปัจจัยด้านนี้นะคะมีความสำคัญมากนะคะ ในการส่งเสริมการเรียนรู้และเป็นแบบอย่างให้กับเด็ก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพและทางด้านจิตใจนะคะ หากเด็กมีครอบครัวที่มีความรู้ความเข้าใจและสามารถตอบสนองต่อความต้องการของเด็กได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ก็จะส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการและเติบโตไปอย่างมีคุณภาพได้ค่ะ ปัจจัยที่สี่นะคะ จะเป็นปัจจัยทางด้านชุมชนและสังคมนะคะ ปัจจัยด้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะขออธิบายในเรื่องส่วนของชุมชนก่อนนะคะ ชุมชนและสังคมนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่มาอยู่รวมกันที่เป็นเขตหรือบริเวณเดียวกัน มีวิถีชีวิตคล้ายกัน มีประเพณีขนบธรรมเนียม และมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกัน โดยมีหน้าที่ดูแลสมาชิกในชุมชนนั้นๆให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นระบบการศึกษา ระบบสุขภาพ ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ระบบเศรษฐกิจ กฎระเบียบความสงบเรียบร้อย รวมไปถึงการดูแลให้สมาชิกที่เกิดใหม่ในชุมชน มีความเข้มแข็งนะคะ หากชุมชนนั้นมีผู้นำที่เข้มแข็ง มีวิสัยทัศน์นะคะ ชุมชนก็จะสามารถมีความรู้ในการดูแลเด็กปฐมวัย และก็จะส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการที่ดี แต่ถ้าหากชุมชนนั้นอ่อนแอ มีปัญหาภายในชุมชน ผู้นำอ่อนแอ พัฒนาการของเด็กก็จะตรงกันข้ามกับที่กล่าวมาค่ะ ก็ปัจจัยทั้งสี่นะคะที่หมอได้กล่าวมานะคะ เป็นลักษณะของการดูแลแบบองค์รวมนะคะ โดยการดูแลแบบองค์รวมนี้จะประกอบไปด้วยปัจจัยทางด้านกายภาพนะคะ ทางด้านจิตใจ ทางด้านครอบครัว และก็ทางด้านสังคมนะคะ เมื่อมองเรามองเด็กหนึ่งหนึ่งคนเนี่ยนะคะ เราจะไม่มองแค่เขาเพียงคนเดียว แต่เราจะมองทั้งองค์รวมทั้งหมดนะคะ ไม่มองเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จะส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถมองภาพรวมทั้งหมด แล้วก็สามารถเข้าใจเข้าถึงเด็กคนคนนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพและครบถ้วนค่ะ ขอบคุณค่ะ